ลูกนอกสมรส อนาคตที่พ่อแม่ต้องคิด สวัสดีค่ะทุกคนรู้ไว้ใช่ว่าใน 5 นาทีกับเกร็ดสาระดีๆ ที่ผู้หญิงควรรู้ ทำไมผู้หญิงจึงต้องควรรู้ เพราะคุณคือตัวจริงในการเผชิญปัญหา ส่วนคนนอกเป็นได้แค่พี่เลี้ยงที่คอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจ คอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆ ปัญหาอย่างหนึ่งของผู้หญิงทุกยุคทุกสมัย คือการมีลูกนอกสมรสกับชายที่อยู่กินกันมาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องจริงของผู้หญิงจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ถูกคนรักปฏิเสธตั้งแต่รู้ว่าเริ่มตั้งครรภ์ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายแต่เพียงผู้เดียว กลายเป็นผู้หญิงมีค่ามากมายขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าฝากครรภ์ค่าทำคลอด ค่านม ค่าแพมเพิร์สค่าที่อยู่ ค่าเช่าห้อง ค่ารักษาพยาบาล ค่าข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับลูก ค่าเสื้อผ้า และค่าจิปาถะอีกมากมายทำให้หลายคนตั้งตัวไม่ทัน นี่ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผู้หญิงควรจะเรียนรู้เพื่อตั้งรับกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคต เมื่อเขาไม่รับเป็นลูก จะเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรได้หรือไม่ จะรับแต่ลูกแต่ไม่เอาแม่ได้ไหม ถ้าอยากให้รับผิดชอบ ต้องทำบันทึกข้อตกลง แบ่งกันเลี้ยงฝั่งละ2 อาทิตย์ จะได้ไหม เหล่านี้เป็นปัญหาที่หลายคู่ตกลงกันไม่ได้ และเกิดความขัดแย้ง ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะว่า ลูกนอกสมรสในทางกฎหมายแล้วถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของแม่เสมอ พูดง่ายๆก็คือ กฎหมายให้อำนาจแม่ในการปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวนั่นเอง และแม่ก็มีอำนาจในการที่จะกำหนดว่า ลูกจะอยู่กับใครที่ไหน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1546 มาตรา 1566 และ 1567 ฉะนั้นการที่ไปทำบันทึกข้อตกลงกันเองว่าจะแบ่งกันเลี้ยงฝั่งละ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้อยู่ฝั่งแม่ อีก2 อาทิตย์ไปอยู่ฝั่งย่า บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า บันทึกข้อตกลงฉบับนั้นไม่มีผลในทางกฎหมาย ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ หากฝั่งพ่อหรือย่าอยากจะได้ลูกหรือหลานไปเลี้ยง แต่ไม่อยากได้แม่ของเด็กไปอยู่ด้วย เข้าตำราเกลียดตัวกินไข่ไม่ยอมคืนเด็กให้ และกีดกันไม่ให้แม่พบกับลูก ระวังอาจโดนฟ้อง มีความผิดทางอาญาฐานพรากเด็ก และอาจฟ้องผิดทางแพ่งได้ด้วย เรื่องอำนาจการปกครองบุตรนั้นเคยมีการฟ้องร้องกันถึงขั้นศาลฎีกามาแล้วนะคะ สุดท้ายแม่จะเป็นผู้ได้อำนาจในการปกครองบุตรตามกฎหมายที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ แล้วถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเลี้ยงดูอุปการะบุตรจากผู้เป็นพ่อได้หรือไม่ กฎหมายก็ได้กำหนดเอาไว้อยู่แล้วค่ะว่า หน้าที่ของพ่อแม่คือต้องอุปการะและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ แต่เมื่อลูกยังไม่ได้เป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายของพ่อ แม่ก็ต้องไปดำเนินการทำให้ลูกมีฐานะเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายของพ่อเสียก่อน ถึงจะมีสิทธิ์เรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูจากผู้เป็นพ่อได้ ซึ่งวิธีการที่จะทำให้เด็กเป็นบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของพ่อนั้นมี 3 วิธีค่ะ 1 ก็คือ พ่อแม่ก็ไปจดทะเบียนสมรสกันในภายหลังได้ 2. คุณพ่อก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตรซะให้ถูกต้อง 3. ศาลมีคำพิพากษาว่าให้เด็กคนนั้นเป็นบุตรของฝ่ายชาย ดังนั้นหากไม่มีการจดทะเบียนสมรส หรือพ่อไม่ยอมจดทะเบียนรับรองบุตร ผู้เป็นแม่ก็ต้องฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลพิพากษาว่าเด็กคนนี้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ชาย เพื่อให้เกิดสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูต่อไป รู้ไว้ใช่ว่า สาวๆคนไหนที่กำลังเตรียมตัวหอบผ้าหอบผ่อน จะไปอยู่กับเทพบุตรสุดที่รัก ฟังก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีก็คงจะไม่สายเกินไปนะคะ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องลูกนอกสมรส ก็สามารถดำเนินการตามที่แนะนำข้างบนได้เลยนะคะ หรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวในจังหวัดนั้นๆ ส่วนการเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจากพ่อของเด็กนั้นจะได้หรือไม่ได้เพียงใดนั้น อย่าลืมติดตามรู้ไว้ใช่ว่าใน 5 นาที กับเกร็ดสาระดีๆที่ผู้หญิงควรรู้ในตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ